สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพาทุกคนเข้าป่านะครับวันนี้เราจะพากันไปที่ อุทยานแห่งชาตินะฮะหินช้างสีนะครับเป็นจุดชมวิวเหนือตรง เขื่อนอุบลรัตน์นะครับอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับก็ <coughs> บรรยากาศนะครับตรงด้านบนก็จะมีเนี่ยเป็นป่าต้นไม้นะครับแล้วก็มีพืชพันธุ์นะฮะธรรมชาติตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวจะเป็นตรงหินช้างสีนะจะเป็นจุดไฮไลท์นะครับ ก็ นะฮะเป็นที่มาของอุทยานแห่งชาติหินช้างสีนะครับแล้วก็จะมี ช่องที่เป็นภูเขานะครับก็จะเป็นจุด แต่ละจุดนะครับ ให้เราได้เข้าไปนะฮะชื่นชมนะครับความสวยงามธรรมชาตินะครับของ โขดหินเนาะที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ น่าจะเกิดจากในยุคหลายร้อยปีที่ผ่านมานะ วันนั้นก็ นะฮะมีเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เนาะ <coughs> ในวัดขึ้นไป